ขุดไม้ก่อนขุดไม้ขุดไม้เฮ้ยนี่ไอหมู ไอหมู อุ้ย ตีหมูเฉยเฮ้ยเฮ้ยมีหมาด้วยสวยแล้วจะกัดปะเนี่ยไม่ไปหากระดูก skeleton มานี่เลยเอามาให้อาหารเฮ้ยมันกินเนื้อด้วยนี่ว่ะเออไปไปไปฆ่าหมู ไป มาไอ้กินเนื้อไหมมาไปไหนหมดแล้วมาหมามันกินเนื้อหมามันกินเนื้อต้องกินกระดูกถึงจะไอ้นี่ได้อ่ะโอ้จบแล้วลงเหมืองกันลงเหมืองเฮ้ยโอ้เอาทรายทรายมามาทำไมเนี่ยเฮ้ยนี่มีถ่านไปทำบ้านหรือทำบ้าน บ้านทำบ้านกันดีกว่าปลาปลาไปล่าปลาได้อาหารกินแล้วมีปลาด้วย ไอ้ฝูงแซลมอนนี่ว่ะได้สามตัวพอละตั้งบ้านตรงไหนดีเล่นสลับวางก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่
เดี๋ยวห้าห้าสามเจ็ดเจ็ดสี่ห้าหกวางห้าบล็อกพอไปขยายขึ้นมีบ้านใต้ถุนมาวางที่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอยากเจอซอมบี้อยู่เฮ้ยห้าโอเคสวยเอาเอาเอาสองสามสี่ห้าสวยหนึ่งที่บล็อกเลยหนึ่งสามบล็อกพอสองสามหนึ่งสองสามสองสามส่วนนี้ก็แสบสิครับไปเลยเอาไหมพอเอาไปให้หมดเลยเอาเอาเอาเดี๋ยวจะขุดทรายกระจกดีกว่าฝาพาหนึ่งสองหนึ่งสองสองสองหนึ่งสองเพชรทำเพชร
ไปเฮ้ยนี่ไงเจอเหล็กละ สวยดิขุดแบบเหมือนเหมือนเอ็กซเรย์อะเอ็กซเรย์ปะนี่ ไม่ใช่แหละ แล้วเราก็คราฟถังน้ำ ถังน้ำ จึ๊บ เผาเผา เอาเอาเอา ลูกกระเคน
โอ้จะไปจะโอ้อะไรกันโม่
วางไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้ ตกแต่งบ้านกันสักหน่อย นี่วางอะไรดี ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่วะทำเป็นครัวดีกว่าตรงนี้ อืม แล้วก็เผา เผาเลข นี่ไม่ใช่แล้ว ปลูกต้นไม้ข้างบ้านก่อน ดอกไม้เต็มเลยตอนนี้ ฟันหญ้า มัน ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยมีน้ำฝูทั้งแก่เลย เฮ้ยโคตรดี ไปทำพรมด้วยดีกว่า หรือว่าปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติอย่างนี้นะมันจะไม่เดินหนีไปใช่ไหม นอนเพลียวฝากไว้ตรงนี้ดีกว่า ย้อมสีไงวะ ย้อมสีผมแกะได้ปะ ยอมสักอันนึง ยอมไม่จำไม่ได้ อ๋อนี่ไง โอ้แต่มันใช้ไหนอ่ะดูนี่ว่า สองอันพอที่ได้มาเอ้า จบแล้ว รูพรมแดง ซอสซอส สวย มา ปึ๊บ ตรงไหนดีวะ กระจกบ้านยังไม่มีปักหน้าบ้านด้วยเออซอมบี้มา ก็ เฮ้ยตรงนี้น่าจะวางกระจกไหมวะ ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งสองปึ๊บ ไปนอน นอนละ เช้าเลย เออ อาหาร เอาลืมเผาอาหารไว้อีกเมื่อคืน ไปไปหาเหมืองกว่า ขุดดิน แล้วก็ ขุดดินไปทำฟาร์ม นี่ แล้ว ดูฟาร์มผมนะทุกคน เราไม่มีคนอยู่ด้วย เราสามารถทำคนเดียวได้ ไม่มีใครมายุ่ง นี่ ดู อันนี้มันจะใช้สี่บล็อกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ก็ขยายเพิ่มนะ สองสามสี่ สี่ จะซื้อมันเป็นตรงไหนวะ สองสาม สี่ สี่ แล้วเองมาทำไมเนี่ยให้ปลาหมึก ไอ้ต้นกินนะ อยากต้นกินเลย สองบล็อกไกลบีสองบล็อก นี่อุดน้ำตรงกลางไปเลย หนึ่งสองสาม ฝั่งนี้ปลูกข้าว ตอนนี้ไม่มีอะไรก็ปลูกปลูกข้าวไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปเอาหมูที่เรา อืม เผาเสร็จมา กล่อง ไป หาเหมืองโล่งดีกว่า ตรงนี้มีแกะ สัตว์ถึงแค่มาก อุ้ยมีมีสัตว์จริงเลยอะ นี่ไงเจอถ้ำแล้ว ขุดกินเล่ไอ้ขุดเหล็ก เออเดี๋ยวมาหาทหารดูดีกว่า เหล็กไหม เอาไว้ใกล้ๆกัน เดี๋ยวซอมบี้มันมา อยู่วะทำไมมันมีแสงวะ What เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงมุมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะ ไม่มีซอฟไม่มีแอปเปิลนะ ไม่มีแอปเปิลนะแอปเปิลมาตกใจนะหนีนะ แต่ไฟเอ้ยหวยดิ อ่านเต็มเลย ทุกคนครับไปตัดภาพไปลองหนึ่ง นี่นะกัน ขุดเหมืองเสร็จ มาดูกันจะได้เยอะแค่ไหนอ่ะ โอ้โหกูบอกเลย copper copper ทำอะไรได้วะ เราต้องมี diamond เราต้องมี diamond ใช่ เราต้องขุดหา diamond ใน day ที่สอง นี่ day สองเลยนี่หว่า แค่นี้เราก็ใช้ ทอสแบบไม่เปลืองแล้ว พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีที่ขุดไปขุดเหล็กครับที่ขุดมันเดียวด้วย เดี๋ยวกลับบ้านไปเผาเหล็กก่อน เฮ้ย เหล็กอยู่บนหัววะ ฮัลโหล มีเหล็กอีกไหม เหล็กไม่มีแล้ว ตันละ ดูไว้ทั่วมันเลย คือไม่ผ่านตาไปเหล็กมันชอบกลมกลืน นี่ไง ที่ขุดตรงนี้มาไม่ได้ขุด เออ เฮ้ย เหล็กแล้ว ข้างๆเฮ้ยมีข้างๆด้วย เปิดเดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วมันทำอะไรได้ขุดไปเลยขุดไปเพื่อ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะเฮ้ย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  อย่ามาใกล้ดิตกใจ มันต้องมีอะไรแน่เลย อืม เฮ้ยตรงนั้นมีทำเชื่อม ไปปลากลัวไป มีเหล็ก ถ้ำนี้มีแค่นี้น่าจะมีแต่คอปไม่มีแต่อะไรวะ นาโคค่ะ ทางออกทางออกอยู่ไหน นี่ปะวะ นี่เออทางนี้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  ได้ของได้เหล็กกลับมาคือของเยอะอะ เยอะเกิน นมวัวมันกินได้เพราะทำเค้กกินได้อยู่ แก ว่าไง แกอยู่บ้านนี่เหรอ จะทำที่อยู่ให้เราอ่ะ เราสำรวจไปหาเอ้ยตรงนั้นเอ้ยซอมบี้ไปหาซอมบี้ดีกว่า ล่าปลา
ให้มันทิ้งไว้กัน
อุ้ยอุ้ยตีตีแรงอยู่นะ จำได้ว่าฝั่งนู้นไม่มีลาวา แกะดำ ขุด กระบองเพชรมาเถอะไม่รู้ทำอะไรได้เอาไว้ก่อน
ไม่ชี้ตาย
ปรุงยาแท้ ตรงนี้เหมืองทรายปะ ลองลองดูไปสิ ลองลงไปดูสิ มันต้องพูดยังไง เหล็ก เฮ้ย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  โอ้ อุ้ยอุ้ยมี skeleton มาขึ้นมา ขึ้นมาดิ ตีมันได้ตาย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว มันมีอะไรอีกวะเนี่ย ขึ้นแล้วไม่อยู่แล้ว หัง ไปหาวัวอีกตัวมาดีกว่า มันจำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่ไง เร็วว่ะ มาเร็วเร็ว โมโมโม มาเร็วเข้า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  มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน เร็วเข้ามาเข้ามา เร็ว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  ลบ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  ไปไปดีกว่าเจอกัน part หน้านะทุกคน <coughs> เดี๋ยวก่อนไปตัดขนแกะก่อน เดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างห้องเก็บของใหม่กันดีกว่า นี่ความหลังบ้าน ตัดขนแกะ